ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาษาไทยโดย Minecraft Infinity ค่ะ
นี้เราขอเสนอตอนเมื่อเหล่า Minecraft ไปแคมปิ้งในป่าจะเกิดอะไรขึ้น ไปดูกันเลย
ฉันว่าวันนี้บรรยากาศมันแปลกๆนะ น่ากลัวชะมัดเลยอะเอ้ยหลับลงได้ไงเนี่ยฮะ Enderman เพื่อนๆเขานั่งสุมไฟกันอยู่เนี่ย เออได้แล้ว นี่ซอมบี้นายสะกิดหลังฉันเหรอ ฉันเปล่านะ ฉันไม่ทำอะไรเลยเอ้ย แต่ฉันเห็นอะไรแปลกๆอยู่นะ นี่พวกเธอทำอะไรกันน่ะ เอาครับคุณครูผมเหมือนมีอะไรมาสะกิดหลังอะครับ คุณครูปวดฉี่มากเลยขออนุญาตไปฉี่กันนะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูกลับมา ถ้าฉี่แบบนี้นะ น้ำท่วมโลกได้เลยเนี่ย ถ้าจะเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้ my god เอ้ยไม่นะ เฮ้ยนั่นใครอะต้องไปบอกเพื่อนๆแล้วแหละ ใครเอาคุณครูไป นี่พวกเธอแย่แล้ว มีคนจับตัวคุณครูไปนั่นก็คือมิสเตอร์มีดอะตื่นตื่น Enderman ตื่นได้แล้ว อะไรกันอะมีอะไรเหรอ คุณครูโดนจับตัวไปนะสิ ได้มาอีกตัวนึงแล้วเนื้ออันโอชาของมนุษย์นี่มันอร่อยสุดๆไปเลย ขอเอาไว้ที่ตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวฉันจะกลับมาจัดการ
Nice.
โอ้โห ถ้าจะใหญ่ขนาดนี้ตามหาคุณครูเจอไหมเนี่ย นายไปก่อนเลย skeleton
โอ้ฉันจะไปทางไหนดีล่ะเนี่ย ไปทางนี้แล้วกันเผื่อเจอคุณครู
เออไม่รอดจากมือฉันหรอก
เอ๊ะ คุณครูครับคุณครูครับตื่นแล้วครับผมมาช่วยแล้ว
Oh my god.
หยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้
ไม่นะอย่าทำฉันนะ
ฉันว่าฉันจะส่งนายไปแล้วแหละสลาม นายน่าจะรอดชีวิตมากกว่าคนอื่น ได้สิ เดี๋ยวฉันไปเอง โอ้แล้วคุณครูจะอยู่ทางไหนเนี่ย ไปทางไม่นะ ไหนใครบอกว่าฉันจะรอดไง กลับไปซักถ้าพวกแกอยากมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายหรอก ฉันจะส่งนายไป creeper ทำไมต้องเป็นฉันล่ะ ทำไมนายไม่ไปเองล่ะ เอาน่านายไปก่อนละกัน นักใช่ไหมพวกแกโดนแน่ ฉันต้องสั่งสอนซะหน่อยแล้ว เฮ้ยฉันขอไม่อยู่นะ ฉันมีลูกต้องดูแลนะ ฉันไปก่อนนะ อะไรวะ นายมีลูกต้องดูแลตรงไหนเนี่ยแก๊ส เอาล่ะเดี๋ยวฉันไปเองก็ได้แหว อยู่ไหนนะเอ่ยอะไรกันครับเนี่ยผมนี่งงเลยครับ ผมมาช่วยแล้วครับคุณครู เอาล่ะคลิปวิดีโอนี้ได้จบลงแล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยเป็นกำลังใจเราทำคลิปต่อๆไปนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า